เรื่องที่น่าตกใจก็คือว่า เขาทำกันทุกวันนะครับเฉลี่ยวันละประมาณแสนกว่าบาทสองแสนนะครับแม้แต่ตอนที่เรากำลังวางแผน เขาก็ยังทำนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้จะเป็นเคสที่มีความความพิเศษคือเป็นเคสแรกเลยนะครับที่ทางปปทเราเกาะเรื่องนี้มามาเกิดมาเกือบปี การทุจริตผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online เนี่ย มีมาตั้งแต่ประมาณสักปีหกสี่นะครับแต่เราเพิ่งมาจับตาเขาเนี่ยนะครับแล้วเกาะติดสถานการณ์ทุจริตเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ประมาณสักเจ็ดจังหวัดหรือแปดจังหวัดเนี่ยนะครับ ประมาณไม่ถึงสิบหน่วยงานตอนนี้พุ่งเข้าไปสองร้อยกว่าล้านแล้วนะครับซึ่งเราเชื่อว่ามันมีแบบนี้อีก นะครับก็ต้องก็ต้องเรียนท่านสื่อมวลชนว่า ว่าการการทุจริตลักษณะนี้เป็นการทุจริตจากระบบนะครับ ท่านท่านจะไม่สามารถที่จะเห็นนะครับท่านไม่สามารถจะเห็นการทุจริตของเขาได้เลย